สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปดูค่ะ ว่าเพื่อนๆได้ WellPoint แล้วเอาไปแลกของรางวัลอะไรบ้าง ไปดูกัน พี่นิวพี่นิวคะได้ WellPoint มาเอาไปแลกของรางวัลอะไรล่าสุดคะ
นี่เลยค่ะ GrabGift สองร้อยบาท มันประหยัดค่าอาหารลงไปเยอะมาก love สุดๆ
สุดยอดไปกัน
มากเลย
น้องแคทกับพี่เมย์คะ
ค่ะ
ได้ WellPoint แล้วเอาไปแลกของรางวัลอะไรล่าสุดคะ
ของพี่เมย์แลกตัว Grab Gift ค่ะ นี่แลกอาหารฉ่ำเลย
ว้าว
ส่วนของน้องก็แลกตอนแคมเปญแลกสตาร์บัคได้ส่วนลดด้วยเย่
เย้
แลก ShopeePay ครับ เอาไปเติมเงินใส่ Easy Pass ครับ ขับรถมาทำงาน
โอเคค่ะ ไปดูทีม dev กัน น้องยุกิค่ะ ได้ WellPoint แล้วเอาไปแลกของรางวัลอะไรล่าสุดคะ
แรกของ ShopeePay ครับผมครับ
นะ นี่ น้องเนท
ครับ
ได้ WellPoint แล้วเอาไปแลกของรางวัลอะไรล่าสุดคะ
ShopeePay ครับผม
โอเคครับ เบส
ครับผม
ได้ WellPoint แล้วเอาไปแลกของรางวัลอะไรล่าสุดคะ
เอ่อ TrueMoney ครับผมนี่ครับผม
เย้โอเค โดย WellExp จะเป็นแพลตฟอร์มสร้างแรงจูงใจในการทำงาน ที่ทางบริษัทสามารถส่งกิจกรรมให้พนักงานเล่น และก็ได้รับ point เป็นรางวัลนำ point ไปแลกรับของรางวัลที่ต้องการได้เองเลยค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ถ้ามี WellPoint จะเอาไปแลกของรางวัลอะไร คอมเมนต์บอกได้นะ